ไหมล่ะหรือยังไง
ไม่
ไม่ไม่ไม่หล่อวันหล่อคืน
เออหนูก็บอกเออ
เกี่ยว
บอกว่าเรื่องนี้มันนานแล้วครับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ไป
ได้ครับ
โอเคไปพี่ท็อป
อ่ะเมื่อกี้แม่หนิงเกริ่นไว้แล้วเรื่องหัวจงหัวใจอะไรยังไงครับมิก
หนู
ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับยังว่างอยู่ครับ
อืมแต่มันว่างนานแล้วนะ
เออเหงา
มัน
เออ
มันกำลังดีครับ มันกำลังดีครับ มันกำลังสนุกครับผม
กำลังดีกับงานกับเรื่องงาน
กำลังดีกับงานแล้วก็แบบ
มันมีอืมมันมีสี่ห้องนี้ว่างทุกห้องไหมคะหรือยังไง
ตอนนี้ยังว่างทุกห้องเลยครับ
เออ
ใช่ ยังยังยังไม่มีใครเข้ามายืนหรือเข้ามาคุยเลยครับผมยังว่างอยู่
เว็บเว็บไม่มีเข้ามาถูกจกถูกใจแบบ
ไม่ยังก็เขาก็มีมีก็มันก็มีน่ารัก มันก็มีแบบคนที่แบบเฮ้ยเขาน่ารักดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
เราน่าจะเป็นเราแหละที่เรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้เดินหน้าหรือว่ายังไม่ได้อะไร เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าตอนนี้มันยังกำลัง happy กับการแบบทำงานการแบบเราอยากไปเที่ยวหรืออยากทำอะไรเราก็ทำได้เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ สเปคมิกเป็นแบบไหน
เออ
สเปคผมอะครับผมเอาเอาจริงๆผมผมแพ้ความขาว
อ๋อ
อย่างที่อย่างที่ทุกคนรู้ผมแบบ
<chuckles> แล้วป้าไปไหน
ผมชอบ ไม่ไม่ไม่
<laughs>
ผมผมจะชอบชอบชอบมองขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบคุยกับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากันได้นะแค่นี้เราก็โอเคแล้วใช่
คลิกกัน อืมแต่ณตอนนี้ยังไม่มีว่าง
ตอนนี้ยังครับยังครับยังครับ
ต้องเป็นคนในวงการไหมคะหรือว่า
ในหรือนอกก็ได้เลยครับ
เออ
ไม่ไม่ได้ fix เลยครับ
เพื่อนๆหรือคนรู้จักเนี่ยไม่มีแนะนงแนะนำอยากให้เราแบบ รู้จักกับใครสักคนหนึ่งเพื่อจะได้แบบว่าหายเครียดจากการทำงาน
มีนะฮะ
เออ
เขาก็มีนะฮะเขาก็มีแบบคนแนะนำหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราเราก็เลยบอกว่าเอ้ยตอนณณตอนนี้โอเคเข้ามาคุยเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอเราแบบเที่ยวให้มันเต็มที่ก่อนเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราตรงนี้เราเราเราเต็มแล้วนะเราแบบโอเควันหนึ่งถ้าเราเราอยากคุยกับใครแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินหน้าเองไม่ต้องห่วงครับ
อย่างนี้ป่ะ
แม่หนิงแม่หนิงมีเชียร์ลูกชายไหมเชียร์แบบติดต่อใครแนะนำให้ใครไหม
มีแนะนำไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆพี่หนิงอ่ะห่วงนะ
เอาเหรอ
ใช่ครับก็บอกบอกคุยกับผมตลอดว่า เราทำงานไปก่อนเราแบบว่าเออเราอย่าพึ่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้ว
แต่ใจเราอยากมีไหมล่ะถ้าเอาจริงๆแล้วอะสำหรับเราอะ
ตอนตอนนี้ก็ยังครับก็ยังยังไม่ขนาดนั้นครับ
อืม
ตอนตอนนี้ยังสนุกกับการแบบตื่นเช้ามาแบบเอ้ยเราอยากไปเที่ยวไหนเราก็ไปได้เลยไม่ต้องแบบโทรหาอยู่ไหนขออนุญาตหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบฟรีสืไตล์มาก
อืม อ ม อืม
คงไม่มีแฟนนานแล้วหัวใจเราจะด้านชาไหม
ว้าย
ไม่หรอกครับเรา ดี เอ็ม บ่อย
อะไรนะอะไรนะอะไร
เราดีเอ็ม
เดี๋ยวเป็นเรื่องเหมือน
นะ
อันนี้
ฐิสานะ เดี๋ยวเป็นเรื่องเหมือนฐิสานะพูดแบบเนี้ย ดี เอ็ม จริงไหม
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเราก็แบบแซวอะไรเงี้ยครับ
เออ
อ๋อ
ผมใช่ครับ
เออเพราะว่าฐิสาเขาก็
เออ
Tinder นะเออแต่เรา
อ้าวจริงเหรอจริงเหรอเออ
ดี เอ็มจริงไหม
อ่ามีบ้างครับนิดหน่อยครับผม
เฮ้ย จริงเหรอ
เอ้ยอยากเจอมิก
ใช่ครับ
ดี เอ็มจัง
เออ
โอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นแต่ไม่ได้ข่าวไงเออ
เออ เออเออเออ
เออ
ดี เอ็ม จริงๆหรือว่ามือลั่นคะหรือยังไง
ไม่ลั่นหรอกครับเพราะเราเราเราก็ตั้งใจแหละ
ตั้งใจ
แล้วเขาตอบว่า
มี
ไม่ไม่เราเราเราก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างนั้นเราก็แบบว่า แบบเวลาเขาลงรูปหรืออะไรหรือแบบทานข้าวอะไรก็อุ้ยน่าทานจังเลยครับร้านไหนนะ
อ้า
มีกดไลค์รัวๆไหมครับ
ก็มีกดไลค์บ้าง
เออแล้ว feedback ยังไงบ้างครับว่า
กดไลค์รัวๆคือรูปเดียวแล้วแบบย้ำย้ำย้ำ
ไม่ใช่กดไลค์หลายๆลูกไงให้เขารู้ว่าเราชอบไง
ไม่ต้องก็นี่ไงเรา ดี เอ็ม แล้วเราก็โอเคแล้วเราไม่ต้องไปกดไลค์หรอก
ดี เอ็มง่ายกว่าเนอะเพราะว่าจะได้โต้ตอบกันเร็ว
ใช่ครับ
react เขาเป็นไงบ้างคะ react เขาเป็นไงบ้าง
ปกติครับเขาคุยปกติเลยครับไม่มี
อืม <chuckles> พี่ขออนุญาตถามเรื่องเครียดเลยค่ะ มันมีข่าวอักษรย่อกำลังข่าวลือมาว่า ผู้จัดการคบกับเด็กในสังกัดตัวเอง คนหลาย ๆ คนมองว่าเป็นเรา เรามีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ?
โดนโยงอีกแล้วอะ
ครับโดนโยงอีกแล้วนะครับก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปหลายรอบมากแล้วนะครับว่าว่าแบบเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อคราวคราวที่แล้วผมก็เพิ่งพูดไปคือผมผมไม่อยากเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าผมผมไม่อยากพูดบ่อยเพราะว่าพูดบ่อยมันก็มันมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นครับให้ให้เวลามันตัดสินแต่ว่าผมแค่อยากจะอยากจะฝากถึงแบบหลายๆคนว่าแบบช่วยให้เกียรติคนที่แบบเขาเขาเขาไม่ได้อยู่ณจุดนี้จุดที่ผมยืนอยู่เพราะว่าอย่างอย่างผมเนี่ยผมค่อนข้างแบบเข้าใจอะไรอะไรพวกนี้แต่ว่าอย่างเขาเนี่ยเขาทำงานสุจริตเขาแบบเขาก็ทำงานปกติเขาเขาไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้บางทีเนี่ยเขาเวลาโดนอะไรกระทบมากๆเนี่ยผมอยากให้แบบให้ช่วยให้เกียรติกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อือ ๆๆ อืม แสดงว่าข่าวนี้กระทบกระเทือนจิตใจตัวมิกค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน
ตัวตัวผมอะอย่างที่บอกว่าผมพอเข้าใจ
อืม
ผมพอเข้าใจเพราะว่าเราเราอยู่ณจุดนี้มันอาจจะมีแบบโดนอะไรพวกนี้เราต้องเราเราต้องเข้าใจเพราะเราเราเราเป็นศิลปินเราอยู่หน้าสื่ออะไรเงี้ยครับเราต้องเข้าใจได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนที่เขาอยู่อยู่ข้างนอกเขาไม่ได้มาอยู่จุดนี้เนี่ยบางทีบางทีเขาแบบเขาเขาต้องมาโดนอะไรที่เขาไม่ได้เป็นนะครับ
ครับ
มันเพราะเพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้เกียรติกันด้วยอะไรเงี้ย
แต่พอได้พูดแล้วมันรู้สึกดีขึ้นไหมครับ สำหรับตัวมิกเอง?
สำหรับตัวผมมันมันก็ดีที่ผมได้เคลียร์แต่ตอนนี้ผมผมแบบผมพูดหลายรอบมากแล้วจนแบบผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าการพูดหลายรอบอะมันมันไม่มีอะไรที่ที่ดีขึ้นหรอกครับเพราะเพราะเพราะมันก็จะต่อต่อต่อไปเรื่อยๆแต่ผมผมอยากผมอยากจะแบบพูดครั้งเดียวแล้วก็ให้มันให้มันชัดเจนแล้วให้มันจบส่วนส่วนแบบอนาคตใครใครที่แบบเขาเปิดใจแล้วเขาก็แบบฟังแล้วก็แล้วก็รอดูใช้ให้ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ผมก็ขอบคุณมากแล้วก็
อืม มันจะส่งผลดีขึ้น เออ ได้
อืม
แล้วก็หลายๆคนที่แบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวเราก็ยืนยันแล้วก็เคลียร์นะว่าไม่ใช่เราแน่นอน
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
อยากจบเลย
ยืนยันครับเคลียร์
ขอให้จบเรื่องนี้เนาะ
เออ
เคลียร์เคลียร์ตรงนี้เลยครับผมใช่ครับ
ได้ครับ ขอบคุณนะ
โอ
โอเคค่
ขอบคุณนะ
เคค่ะพี่ขอบ
ครับ
ะ
ครับขอบคุณมาก
คุณมากค่ะ
มิก
นะครับขอบคุณนะครับ
มีกล้องพี่หน่อยมีกล้องพี่หน่อยขอบคุณค่ะมี เอฟ ซี ด้วย